ไม่เพียงแค่มิลลิ ดนุภาที่สร้างเซอร์ไพรส์ขึ้นแสดงร่วมกับ DJ Snake นะคะ เป็น ดีเจ spin แผ่นชาวฝรั่งเศส ที่งาน eight oh eight Festival สองพันยี่สิบสอง เทศกาลดนตรีขวัญใจสาย EDM งานใหญ่ของไทยปีนี้เรียกว่าจัดกันแบบ สาม วันติดในวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ณ ไบเทคบางนา แถมตั๋วก็ขายหมดเกลี้ยงแบบ sold out แฟนๆ เนี่ยมีโอกาสได้เห็น อ่ะนี่ไง แม่ดิว ดิว อริสราค่ะ ได้ขึ้นไปบนเวทีคู่กับ DJ Snake เลยนะคะ ซึ่ง DJ Snake ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในศิลปิน headline ที่แฟนๆ เนี่ยรอชมกันในคืนวันเสาร์ที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นคืนที่ สอง ของการจัดงานนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นงานนี้ก็ยังขนทัพจัดหนักค่ะ มีดีเจตัวเด็ดระดับโลกมาให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงนะคะ เรียกว่าแดนซ์แบบไฟลุกท่ามกลางแสงสีเสียงเอฟเฟกต์พลุไฟ จอ แอล อี ดี ยักษ์จัดเต็มขั้นเทพ ยิงยาวไปเลย เก้า ชั่วโมงต่อเนื่องในทุกๆ คืนนะคะ โดยนอกจาก DJ Snake แล้วก็ยังมี headline ดีเจคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Zedd นะคะ ดีเจหนุ่มหล่อชาวเยอรมันเชื้อสายรัสเซีย รวมไปถึง Hardwell ค่ะ สายหนักนะคะ ดีเจดัชแชมป์ที่ติดโผ ดีเจอันดับหนึ่งของโลกหลายสมัย รวมไปถึง Armin Van Buuren อีกหนึ่งดีเจเชื้อสายดัชค่ะ เจ้าของสมญาดีเจเทพแห่งแสงสีเสียง บอกเลยว่างานนี้คอเพลงสาย EDM ใครพลาดไปคงจะต้องเสียใจกันไปอีกนานนะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ